ครับสวัสดีครับเอา วันนี้ เรามาดู มอสเขาวิ่งขึ้นปากบ่อนะครับ โอ้ดูหิน หิน หินนี่ต้องถมนะ ต้องขุดถม เอาย้ำทางก่อน อ่า ย่ำก่อนย่ำก่อน โอ้ น้ำซึมครับ โอ้ โอ้ โอ้จมจม ชุบ ชุบ รถแรงเหรอ รถแรงเหรอ รถแรง ใช่ไหม อ๋อ วิ่งเลยวิ่งเลยใครอยากวิ่งวิ่งเลย ความร้อนขึ้นยันเกเลยอ่ะ ความร้อนขึ้น นั่นแหละมันหนืด ไป มอด เน่ โอ้ยออยไม่กล้าเลย ทำทางขึ้นให้แล้วไม่มีใครลงมาเอาไม่ต้องตักสายข้างบนน่ะ โอ้สิบล้อมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูสิบล้อวิ่งแล้ว หมอตาลไปทางโน้นเลยครับ ไปวิ่งกับสิบล้อแล้ว พอพอ เดินหน้าอีก ไกลเกิน พอ เนี่ย ไปวิ่งกับสิบล้อไป รถแรงอ่ะ รถแรงไปวิ่งกับสิบล้อเลย รถรถไม่แรงอยู่นี่ รถจอดก่อนเขาเลยความร้อนยันเกแล้ว ความร้อนขึ้นยันเกเลยอ่ะ ฮะ เอาหนุนไว้เนาะเอาไว้แค่ครึ่งเดียว ไม่ให้มันไม่ให้มันยันใช่ไหม หนุนมันไว้ ใครความร้อนไม่ขึ้นน่ะเสียความร้อนเสีย <laughs> ขึ้นไหมน่ะเสียแล้ว <laughs> ถ้าความร้อนไม่ขึ้นน่ะความร้อนเสียเด้อเกความร้อนเสีย ได้กี่เที่ยวแล้ว ยี่สิบ ยี่สิบ ได้สามสิบ อันนู้นได้ยี่สิบเที่ยวเอง อะไร ได้ยี่สิบความร้อนความร้อนยันเกเลยจอดก่อน โอ้หมอตาลไปก่อนเขาเลย <laughs> กว่ากว่าจะได้อ่ะเขาใส่กว่าจะเต็มสิบล้ออ่ะ ใส่กี่ตักอ่ะเที่ยวละร้อยอ่ะสิบตักป่ะ ไป รถแรงรถแรงไปเลย โอ้ โอ้ หมดครับหมอตาลหมด เอาถอยเอาไหม โอ้ เอาไหมเอาไหม เอา เอาอีกรอบหนึ่ง ไป เอาเอาเอาแบบไหนอ่ะแบบไหน <laughs> ออกมาทางนี้ <laughs> โอ้ <laughs> เออเอา เอ้ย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 เออ โอ้เอา สู้สู้เอาไป เออ โอ้ โอ้แรงโอ้ยไม่พ้นไม่พ้น <laughs> โอ้ สู้รถไอ้มอสไม่ได้เลย เออโอ้ เอาจะพ้นไม่พ้นเอาไปเลยไปเลยช้างไป เออ เออ <laughs> โอ้ <laughs> เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเราไปดูสิบล้อกันครับ จากคลิปนี้บ๊ายบายครับผม